แต่ว่าคอกวัวก็แห้งใช้ได้เลยเนาะ
เอาออกตลอด เอาออกตลอด ปีปีนึงคือให้ขุดให้ถึงดินเลยอย่าให้มันมีไอเนี่ยถ้ามีตัวนี้อยู่ในคอกนะวัวคุณเลี้ยงไงก็ไม่มีอ้วนครับขี้ค้างปีนะ
เจม อ๋อ
สังเกตดูได้ครับมันจะเป็นหมัดเป็นตัวแดงๆอ่ะ
ครับผม
มันจะกินวัวหรือวัวผอม
อ๋อ
คนขี้เกียจเอาขี้ออกเนี่ย
แสดงว่าถ้าคุณจะขุดขี้วัวเนี่ยขุดให้สะอาดเลย
ครับคุณ
ให้ถึงดินข้างล่างเลย
ครับถึงถึงข้างล่างเลย ถ้าคุณค้างไว้สองสามปีคุณสังเกตดูวัวคุณได้เลย รับประกันให้กินยังไงก็ไม่มีโต๊ะหรอก
ครับผม
ผอมอยู่งั้นเลย
อืม
ครับ รับประกันให้เลยไม่ไม่มีอ้วน
ครับผม
ถ้ามันถูกเกินโอ้ที่เขามาให้เราไม่พอใจก็ไปขายมันเลยเราไว้ไปก่อน เดี๋ยวมันก็หมดหรอกมันไม่มีทุกตลอดหรอก
ผมเชื่อว่าวัวมันคงโตไม่ทันหรอกเนาะ
โตไม่ทันหรอกพวกวัวเราอ่ะมันซื้อกันมาไว้เยอะพวกที่ลงทุนแล้วเป็นโควิดกลับมามันกู้ตังค์ซื้อกันเยอะเลย
ครับผม
อันนี้ก็ไปไม่รอดมือสมัครเล่นเขาเรียกมือสมัครเล่น
สายป่านไม่ยาว
ใช่ใจท้อถอย มันเป็นอย่างนี้เลยแต่สมัยแต่ก่อนก็เห็นไหมตัวละสองสามพันพากันขายออกหมดพอได้สองปีแม่นวัวตัวคลอดออกมาตัวละหมื่น
เออใช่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 
<laughs> ขายยกคอกกันหมด เวลาถูกปุ๊บขายยกคอกกันหมดพอวัวขึ้นปุ๊บไปหาตังค์ซื้อตัวละหมื่นสองหมื่นมา
มันก็ขาดทุนเหมือนเดิมอีก
มันก็ขาดทุนแล้วเนาะมันซื้อมาไว้เยอะก็เต็มตลาดอีก
โอ้ถูกต้องเลยเนาะ
<laughs> อืม ขายทำไม
ทำไมอะครับ
อ๋อเดี๋ยวมันก็หมด <laughs>
เดี๋ยวมันก็หมด
หมดก็วัวถูกหมดเหลือแต่วัวแพงน่ะเนาะเห็นนี่ <laughs> เอา
ถูกต้อง
ก็ใช่เดี๋ยววัวก็หมดตอนนี้มันกำลังหลั่งไหลกู้ตังมานี่กันไง อันนี้มันจะหาทางกลับกรุงเทพแล้วได้เท่าไหร่กูก็ขาย
อืม ครับผม
เราอยู่ในนาแล้วก็ต้องเลี้ยงอยู่อย่างนี้แหละ
อืม คือตอนนี้ ถูกก็ไม่ต้องขาย
อืมไม่ขาย ไว้อย่างนี้เลย
เอาแล้วไม่ขาดทุนเหรอ
ไม่ขายหรอก <laughs> ไปขายช่วงนี้เราตายเสียดายของ
ครับผม
กว่าจะได้โอ้น้ำมันวันไปเป็นร้อยเด้อตัดหญ้า
เนี่ยแหละครับ อื
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ม
ถูกราคาก็ขายไม่ถูกก็ไม่ขาย
แต่ ถึงถูก ก็ยังไม่ขาย
ใช่เขามาซื้อบอกว่าหมื่นนึงเขาขายเขาซื้อเขาก็ขายให้เขาถ้าไม่ได้ราคาหมื่นก็ไม่ขาย
ทุกวันนี้นะครับ
เขามาซื้อตัวเล็กๆเองตัวรุ่นนั่นเอง
ไอ้ที่เขาบอกว่าวัวถูกจริงไหม
โอ้ พ่อค้ามันซื้อได้เยอะก็ถูกแล้วเนาะ <laughs> พ่อค้ามันหาซื้อได้เยอะพวกนั้นมันก็สบายพวกมาขนเอาขนเอาแล้วมันก็รวยแล้วเนาะ
ครับผม
ตีละเฮลเลอร์เป็นรถพ่วงเคยจะรวยไม่ได้บอกไอ้เรามันจน
อืม สุดท้ายคนที่เลี้ยงไม่มีรายได้ไม่รวย
อืมเดี๋ยวมันก็รวยเอง
คือตอนนี้คน
ช่วงช่องแพงผมขายปีละแสนสองแสนเหมือนกันทุกปี
วัวเนี่ยนะครับ
ครับทั้งวัวทั้งควายเลยผมขายได้ทุกปีปีนี้ผมก็ขายได้เกือบเป็นแสนเหมือนกัน
อ๋อ ขายวัวขายควายเนี่ยครับ
ครับ แต่เราอย่าไปขายใจร้อน มันต้องใจเย็นๆเพราะทุกวันพอค้านบีบได้
อ๋อ
มันบีบเราได้
ครับผม
อืมเขาเห็นว่าเศรษฐกิจไม่ดีด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ
อืมคุณไม่ขายกูก็ไม่ซื้อไงวัวควายมันเยอะ
อืม
เดี๋ยวมันก็หมดหรอกไอ้วัวผอมๆหมดไปก็เหลือแต่วัวควายอ้วนพวกเรานี่แหละ
อืม
<laughs> เดี๋ยวมันขึ้นเองมัน
ครับผม
อย่าไปใจร้อน
เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้วัวควายที่อยู่ในคอกเนี่ยเป็นวัวควายที่สมบูรณ์นะ
ใช่ใช่ใช่
ที่เจ้าของเลี้ยงดีๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ผมต้องดูแลมันครับไม่ได้มันต้องต้องให้มันอดนะ นู่นสวนหญ้าสวนอะไรเต็มในหมู่บ้านก็มี
อ๋อ
มันต้องโอ้ยแต่เราไปขายอย่างนั้นไม่ไหวหรอกครับ ไปขายตามที่เขาว่าห้าหกพันโอ้ยไม่ได้อะไรหรอก
ครับผม
อย่างน้อยไว้เยอะขี้มันก็ยังได้ใส่นามันบรรเทาปุ๋ยไปได้เยอะ
ปีนี้นะครับ
ครับ เอาจริงๆปุ๋ย ต่อไร่อะอย่างน้อยครึ่งกระสอบใช่ไหม ถ้าเราใส่ขี้วัวขี้ควายมันไม่ถึงหรอก
ทุนได้เยอะเลย
โอ้ยประหยัดต้นทุนได้แต่เยอะเยอะแยะ
ทำไมเกษตรกรไม่ทำกันอย่างนี้ครับท่าน
ขี้เกียจ ขี้เกียจ
อืม
<laughs> มันไม่ใช่แหละใครก็ทำได้ทุกคนแหละแล้วแต่คนจะขยันไม่ขยัน
ครับผม
ถ้าคนขยันนะมันก็ได้ครับ ผมไม่เคยให้เหลือนะในคอกผมขุดถึงดินหมดเลยทุกปี
ขี้วัวขี้ควายเนี่ยครับโอ
ครับขนแต่ปีให้ม่อ่ะ
ครับผม
ตั้งแต่ปีใหม่ขนออกให้หมดเลย
ตอนนั้นแห้งๆเลยนะ
ใช่
อ๋อ
ไม่ขุดจนถึงดินเลยครับ เป็นปีปีนึงมันนู่นสูงหนึ่งเมตรหนึ่งขี้มันอ่ะ
<chuckles> ขี้วัวเนี่ยครับโอ้โห
เอาเม็ดนึง ครับเม็ดนึงเนี่ยทำขี้วัวขี้ควายเลยเม็ดนึงต้องขุดออก
ครับผม
เนี่ยดูมันจะเป็นเม็ดอีกเลย
อ๋อ ก็แสดงว่าคุณอานี่ไม่ได้สนใจเรื่องราคาเท่าไหร่
ไม่สนไม่สน
อย่างน้อยก็ได้ขี้วัวขี้ควายใช้
ครับ
อ๋อ
ถ้ามันถูกราคาเราพอใจเราขายแล้วก็มันก็ขาย
ครับผม
ถ้ามันถูกเกินโอ้ที่เขามาให้เราไม่พอใจก็ไปขายมันเลยเราไว้ไปก่อน เดี๋ยวมันก็หมดหรอกมันไม่มีทุกตลอดหรอก
ผมเชื่อว่าวัวมันคงโตไม่ทันหรอกเนาะ
โตไม่ทันหรอกพวกวัวเราอ่ะมันซื้อกันมาไว้เยอะพวกที่ลงทุนแล้วเป็นโควิดกลับมามันกู้ตังค์ซื้อกันเยอะเลย
ครับผม
อันนี้ก็ไปไม่รอดมือสมัครเล่นเขาเรียกมือสมัครเล่น
สายป่านไม่ยาว
ใช่ใจท้อถอย มันเป็นอย่างนี้เลยแต่สมัยแต่ก่อนก็เห็นไหมตัวละสองสามพันพากันขายออกหมดพอได้สองปีแม่นวัวตัวคลอดออกมาตัวละหมื่น
เออ ใช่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 
<laughs> ขายยกคอกกันหมด เวลาถูกปุ๊บขายยกคอกกันหมดพอวัวขึ้นปุ๊บไปหาตังค์ซื้อตัวละหมื่นสองหมื่นมา
มันก็ขาดทุนเหมือนเดิมอีก
มันก็ขาดทุนแล้วเนาะมันซื้อมาไว้เยอะมันก็เต็มตลาดอีก <laughs> อืมไม่ใช่ถามเลยในหมู่บ้านนี่วัวใครเยอะกว่าผมมีมีผมนี่เลยที่เยอะ
โอ้ ถูกต้องเลยเนาะ เราอดทนได้ที่สุดแล้ว
โอ้มันต้องมันก็ไม่ยากนะพยายามอัดฟางไว้ก็ยากก็ให้มันกินเป็นเวลาเย็นมาแล้วให้มันกินอย่างนี้แหละ
อ่ะ เมื่อกี้ที่คุณอาบอกว่าต้องให้กินเป็นเวลา
ครับ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นครับ
โอ้ยไม่งั้นเคยตัวถ้าไม่ให้กินเวลามันก็กินร้องโบโบทั้งวันเลยเนาะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ถึงสี่โมงเย็นเราก็มาให้มันกิน
ครับผม
ตัดมาวันนึง ให้มันกินไปทำนี่ของมันเลย
แสดงว่าตอนนี้สี่โมงเย็นก็ถึงเวลากินหญ้าเลย
ครับ
ตอนเช้าเราให้กินไหม
ให้กินฟาง
ไม่ได้กินหญ้านะ
อืม
แต่แต่ว่าให้กินเป็นเวลา
ฟางอย่างเดียว ครับ
เช้าให้กินฟาง
ครับ
สี่โมงเย็นให้กินหญ้าแค่นี้จริงๆ
ครับสี ครับไม่ได้ทำไม่มีหัวอาหารไม่มีอะไรแล้วครับโอ้ยไปใส่หัวอาหารด้วยน้ำมันให้มีเงินไปซื้อน้ำมันก่อนอย่าไปคิดถึงหัวอาหารเลย
ไม่มีหัวอาหาร อ๋อ
<laughs> มีเงินไปซื้อ
ครับผม
น้ำมันโอ้โหลิตรละสามสิบกว่าบาทแล้วเด้อครับ
แสดงว่ากากน้ำตาลไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับหาดูได้เลยไม่มีแกลลอนหรอก
เกลือแร่ก็ไม่มี
<laughs> ไม่มีครับ หญ้าดีที่สุดแล้ววิตามินมันดีที่สุดแล้ว ถ้าวัวใครอดมันเอาหัวอาหารมาเสริมมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับผม
มันไม่รอดหรอกครับพอมันอดมาก็ล้มตายหากันหมด
อืม
ในคอกนี้ไม่เคยมีประวัตินะครับ
ไม่เคยมีวัวล้มตายเลย
ไม่เคยมีเจ็บป่วยในใครไม่เคยมีประวัติ
เพราะอะไรครับคุณอา
ไม่เคยได้กินหัวอาหารไม่เคยอะไรหรอก ขายได้ราคาเหมือนกับเขานี่แหละ
ไม่ได้แตกต่างกันด้วย
ไม่แตกต่างกันหรอก
ดีไม่ดีอาจจะได้ดีกว่าด้วยซ้ำไป
ได้ดีกว่าเขาไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นไปหาเลยกระสอบ หัวอาหารไม่มีสักกระสอบหรอกในคอกในฟาร์มนี่
อืม พูดแต่วัวสภาพดีนะ
ครับ
ใช้ได้นะคุณอานะ
นั่น
อันนี้คือหญ้ากับฟางจริงๆนะ
ครับ
ไม่มีอะไรมาสอดแทรกเลยนะ
ไม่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 
โอ้
ตอนเช้ากินฟางสามสี่ก้อนแล้วเย็นมาก็ตัดให้เลยนั่นก็จบ ไม่ต้องให้กินมากมายมันก็อิ่มแล้วครับ มันกินฟางอิ่มแล้วมันกินหญ้าไปนิดเดียวมันก็อิ่มแล้ว
ต้องเอาออกข้างนอกไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวัวควายให้มันอิ่มอย่างเดียววัวล้มมันไม่ใช่ว่าวัวที่ต้องเดินต้องไล่หรอก วัวมันอดแล้วมันล้ม
อืม ก็แสดงว่าวัวผอมๆเนาะ
ผม
ร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าคอกวัวของคุณอาก็ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โคตรใหญ่เลยนะนี่นะ มันเหลือเฟือเลยเนาะพื้นที่เนาะ
ครับ
ก็คือเดินได้สบายเนาะไม่ไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้เนาะ
ครับตัวทางนู้นก็ ตัวไหนไม่ถูกกันก็ไปไว้ฝั่งนู้นหน้านี้ครับ
ครับผม
ชอบชนเขาก็ต้องคัดออกอย่างนั้นไม่ไหว
อ๋อ ครับผม
มันคัดออกเหมือนที่คัด
แต่ว่าคอกวัวก็แห้งใช้ได้เลยเนาะ
เอาออกตลอด เอาออกตลอด ปีปีนึงคือให้ขุดให้ถึงดินเลยอย่าให้มันมีไอเนี่ยถ้ามีตัวนี้อยู่ในคอกนะวัวคุณเลี้ยงไงก็ไม่มีอ้วนถ้าขี้ค้างปีนะ
เจม อ๋อ
สังเกตดูได้ครับมันจะเป็นหมัดเป็นตัวแดงๆอ่ะ
ครับผม
มันจะกินวัวหรือวัวผอม
อ๋อ
คนขี้เกียจเอาขี้ออกเลย
แสดงว่าถ้าคุณจะขุดขี้วัวเนี่ย ขุดให้สะอาดเลย
ครับขุด
ให้ถึงดินข้างล่างเลย
ครับถึงดินข้างล่างเลย ถ้าคุณค้างไว้สองสามปีคุณสังเกตดูวัวคุณได้เลย รับประกันให้กินยังไงก็ไม่มีโต๊ะหรอก
ครับผม
ผอมอยู่งั้นเลย
อืม
ครับ รับประกันให้เลยไม่ไม่มีอ้วน
ครับผม แสดงว่าคุณอาใส่ใจทุกเม็ดทุกจุดเลยนะ
โอ้ ต้องดูดูทุกเม็ดทุกจุดเลยเลยครับ
บางคนเขาเรื่องขี้วัวเขาไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนี้นะครับ
โอ้ยไม่ได้แล้วมันโอ้ยถ้าคนขยันมัน โอ้ยมีประโยชน์เยอะแยะครับ
ครับผม
แค่กรอกเสร็จกระสอบขายก็ยังซื้อเลยเขาขายสามสิบห้าบาทถ้าคุณกรอกไปห้ากระสอบร้อยนึงแล้ววันนึง ถ้าถ้าขายกระสอบยี่สิบห้าบาทนะ
ครับผม
เขาเขาขายกันสามสิบห้าถ้าก็เอาให้ ถ้าเราจะขายจริงๆอ่ะกระสอบยี่สิบบาทยกกรอกแค่ห้าถุงวันนึงเอาร้อยนึงพอ
เอาแค่ร้อยหนึ่งก็พอนะอืม
โอ้ยพอถ้าเราขยันถ้าไม่ใส่นานะ
ครับ ครับผม
เขาซื้อกันเยอะแยะครับ
ขอให้แต่มีนะผมว่าเนาะ
ไอ้แม่จะมีแล้วเราขยัน ขุดใส่ถุงปุ๋ยเขา ไอ้ถุงปุ๋ยเขาก็ซื้อมาให้เราอีก
ครับผม
แต่ส่วนมากคนมันแม่นั้นเรามัน ส่วนมากมันต่าง <laughs> ต่างคนใจเนาะ
ครับผม
คนมันขี้เกียจก็มีเยอะ
ครับผม
แต่พวกนี้นะถ้าใจต้องสู้แล้วอย่าขี้เกียจถึงจะเลี้ยงมันได้ครับต้องใส่ใจเขาเพราะเราไม่ได้ไปไหนเพราะที่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหนึ่งคืออยู่ในนากับกับกับวัวกับควายอย่างเดียวถึงจะอยู่ได้ถ้าคุณรับจ้างอ่ะ
อืม
ไม่ได้หรอกมีเวลาดูเขาตายหมด
อืม
ไม่เหลือแล้วตายหมดตายจริงๆวัวควายไม่เหลือ ก็มีเวลาให้เขาคือเราไม่ได้ไปไหนแล้วครับทำนาดูวัวดูควายคันนาก็ตัดเดินก็สบาย
ครับผม แสดงว่าต้องมีเวลาให้วัวจริงๆ ไม่ใช่เลี้ยงใช้เงินไม่ได้นะ
ไม่เย็นมาเขาก็ฉีดแค่ยาฆ่าพวกแมลงไม่ให้มัน
อ๋อ
พวกยุงพวกอะไร
ไม่ได้จุดควันเหรอครับหรือว่าไง
มันก็จุดมั่งนะครับแต่ผมอาทิตย์นึงจุดทีนึงแต่เย็นมาน่ะสามสี่วันผมจะฉีดมันไม่ค่อยมีเห็นไหม
ครับ ครับผม
จะฉีดแล้วมันไม่มี ยุงไม่มีหรอก
คือ สภาพนี่สุขาภิบาลดีมากเลยเนาะ
ครับ
เหมาะกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ
แต่ แต่ไฟอ่ะถ้าเปิดไฟหลีๆโอ้ยยุงเยอะครับถ้าสู้จริงๆอ่ะสู้ดีออนเราไม่ได้หรอกครับยุงไม่เข้าเหมือนกับคนนะครับลองปิดไฟดูอ่ะยุงมาทันทีตอมหูทันที <laughs> ครับผมนี่ผมใช้หลอดดีออนเลยทุกวัน
สว่างจ้าเลยนะ
ระว่างแล้วรับประกันไม่มียุง ถ้าคุณมืดเมื่อไหร่อากาศคุณเมื่อนั้นแหละ <laughs> ครับ
เออถูกต้อง เหมือนผมไปอยู่ที่ทุ่งนาเนาะนั่งอยู่ตรงมืดๆนี่ยุงมาแล้วนะ
โอ้
ยุงเยอะด้วย
โหเลยผมเอาหลอดแดงหลอดอะไรมาโอ้ยนั่งยังไม่ทันห้านาทีหรอกตูดจุดพุ่นหมดมันกัด <laughs> สู้ดีออนไม่ได้ครับอย่างบ้านเราเราปิดดีออนอ่ะตอมหูคุณง่างๆทันทีเลยเลย
ครับผม อ๋อ ก็แสแสดงว่าตั้งแต่ใส่หลอดนีออนนี่
สู้เดียว ครับ
รู้สึกว่าดีขึ้น
ไม่ใช่มีแต่ดีออนเนาะโซลาร์เซลล์ก็มีของผม
อ๋อ
มุมนู้นผมยิงบอล
แสดงว่าคอกวัวนี่สว่างกลางคืน
โอ้สว่างทั้งคืนครับ เปิดทั้งคืนอ่ะ
โอ้โหดีนะ
ครับโอ้มีอย่างนั้นยุงยุงปีแรกผมไม่รู้เรื่องยุงเอาหลอดแดงหลอดสีส้มผมมาใส่ดูโว้ยพ่อแม่ก็มันกัดเต็มเลย
ไอ้ที่ว่าหลอดไล่ยุงไล่ยุงไม่จริง
อืมมันไล่ยุงเข้าไม่ไล่ยุงออกที่ไหน
<laughs>
มันไล่ยุงเข้าไม่ได้ไล่ยุงออกหรอก
อ๋อ คล้ายๆกับไฟล่อแมลงนะ
ใช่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 มันยิ่งล่อมันยิ่งมานะ
อ๋อ
<laughs> ยิ่งหลอดแดงผมนู่นผมไปกองทิ้งอยู่นู่น
สังเกตเป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ผมเปิดมาเนี่ยสองปีแล้วยุงแต่ก่อนผมมาอยู่ใหม่ๆผมไม่ได้ใช้หลอดดีออนยุงเยอะ วันนี้ใช้ดีออนนี่ก็หลอดกลมหลอดใหญ่เลยมันสว่าง
ครับผม แล้วไปฉุดคิดอะไรครับถึงได้ใช้หลอดส่องสว่าง
โอ้ก็คิดว่าเรานอนเราปิดไฟยุงเมื่อกัดแล้วเนาะ
ใช่ครับ อื
<laughs> เราก็ต้องคิดอย่างนั้นเลยเนาะผมลองมาใช้ไม่มีหรอกครับเย็นมาไม่มีไม่มีไม่มี
ม
ของเขาล้มกันจนเพราะวัววัวควายหน้านี้ยุงมันกัดมันก็ธรรมดา
ครับผม
จะให้กินยังไงมันก็ไม่มีอ้วนหรอกครับ
อืม แสดงว่าช่วงฤดูนี้ก็เป็นการรักษาสภาพเนาะ
ครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีโซล่าเซลล์สองหลอดยิงใส่กันนะครับ ให้มันสว่างรับประกันเลยไม่มียุงแล้วครับ
ขอให้สว่าง
ไม่สว่างครับรับประกันไม่มียุง แล้วคุณมืดเมื่อไหร่ลีลีเมื่อไหร่เรียบร้อยเลยครับ
โดนแน่นอนเนาะ
โอ้ ผมลองมาหมดแล้วครับ
อ๋อ
ผมอยู่ข้างนอกไม่รู้กี่ปีแล้วนี่
ครับผม ผมสังเกตดูเนาะ เพราะว่าผมจะหาตะข่ายกันยุงกันอะไรไม่มีนะ
อืมกันยุงมันยุงมันยุงออกก็ยุงเข้า <laughs> ยุงเข้ามันเข้าได้ยุงออกมันออกไม่ได้
<laughs> ครับผม
มันก็ยิ่งแต่อ้วนแหละเนาะ
อืม ก็เป็นอาหารชั้นดีให้ยุงเลยเนาะวัวเราเนาะ
โอ้หอมด้วยนะครับ
โอ้ผมได้ความรู้เยอะนะวันนี้นะ แล้วผสมพันธุ์ยังไงครับคุณอาทุกวันนี้
ทุกวัน ตอนนี้มันยังไม่ท้องหรอกพวกวัว
อันนี้เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับนี่
ธรรมดา
วัวบ้านเรา
ครับ
ทำไมถึงกลับมาเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณอา
ผมเลี้ยงมาแต่สายพันธุ์นี้
อ๋อเลี้ยงเริ่มต้นเลยสายพันธุ์นี้
ครับ
ทำไมติดใจอะไรกับสายพันธุ์นี้ครับ
ไม่รู้ว่าเขาขายสองหมื่นผมก็ขายสองหมื่นเหมือนกันน่ะ
วัวพื้นบ้านนี่นะ
โอ้เขาขายได้สองหมื่นสามผมขายสองหมื่นสามแหละเขาเลี้ยงสองปีผมก็เลี้ยงสองปีเหมือนกันกับเขานั่นแหละเขาก็ได้ราคาเหมือนกับเขานั่นแหละ แล้วพรุ่งนี้จะไปยังไงไปเฮ้ยโอ้ไปซื้อตัวใหญ่มาไม่ไหวแล้วครับ ไม่มีทุน
ครับผม
ไม่มีไอ้ลำไม่มีหัวอาหาร พวกนี้พวกโครงสร้างมันกระดูกเนาะไม่มีพวกนั้นเสริมก็ตายห่าเลยเนาะ
อืม
แล้วบ้านเราไปหาหญ้าคอมมิวนิสต์ไหนให้มันโผล่หัวกินอยู่ได้เงี้ย
ใช่ใช่ครับ
วัวสูงมันต้องอยู่ที่ป่าอย่างภาคเหนือคือคอมมิวนิสต์ มีหญ้าคอมมิวนิสต์พวกอะไรเนี่ยมันกินแล้วมันอ้วน
ครับ
นั่นแหละโอเคพวกไอ้บราซิลหูยาวๆอ่ะ
ครับผม
มาบ้านเรานี่มากินหญ้าหวายหญ้าอะไรนี่ตายหาหมดอะ
ไม่ถูกกับจริตเขาเนาะ
มันแทงหูมัน
อ๋อ
<laughs> มันก้มไปมันกลัวมดกัดหูมันมั่งมันไม่ก้มหรอก
<laughs> อ๋อ
<laughs> จริงสังเกตดูได้เลยครับ
ครับผม
มดจะกัดหูมันไม่กินหรอก
อืม แสดงว่าวัวพื้นบ้านของประเทศไทยเนี่ยเหมาะกับบ้านเราที่สุดแล้ว
ครับแล้วเรามาใส่เชื้อพวกชาเล่ใส่อะไรมันอ้วนดีเลย
อ๋อ
ครับ ผสมชาเล่
ก็คือแม่บล็อกนี่เป็นวัวพื้นบ้าน
ครับ
สุดสุดท้ายก็แล้วแต่ว่าเราจะผสมบรามันชาเล่วากิวอะไรไปเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ครับผม แสดงว่าพวกนี้ก็ลูกทุกปีเหมือนกัน
ทุกปีครับ ลูกเขาอยู่ข้างนอกหมดเขาอยู่ข้างนอกลูก
อืม สอบถามนะครับ ควายกับวัวอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
ควายเลยเนาะ
นี่ชัดเจนเลย
ควายครับง่ายกว่ากัน
แล้วราคาล่ะครับคุณอา
ว้ากับควายถ้าว่าไปช่วงที่มันแพงมันก็มันก็สูสีกันนั่นแหละ
อืม
มันก็ไม่ถูกไม่แพงเท่าไหร่หรอก ผมขายผมก็ขายตัวสองหมื่นกว่าเหมือนกันเอง
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ
ครับผม
ผมขายอย่างปีนี้เอาตัวเล็กผมขายหมื่นหนึ่ง ตัวรุ่นนั่นเขามาเอาไปห้าตัวแล้ว
อืม ห้าตัวก็ห้าหมื่นแล้วนะ
ห้าหมื่นห้าครับ
ลงทุนวันละร้อยค่าน้ำมันนะ
มันบางวันไม่ถึงหรอกครับพยาน้ำไม่ถึงหรอก
เพราะ ก็เฉลี่ยไปวันละห้าสิบบาท
เพราะเราเราเราทั้งรถใหญ่ด้วยอะไรด้วยก็ ร้อยนึงเหรอ
ร้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
วัวควายประมาณกี่ตัวครับนี่
ของผมนี่มันตกสามสิบเจ็ดตัวมั้ง
เอาตีไปสามสิบเจ็ดเลยเนาะ
ครับ
อุ้ยมันลงมันเฉลี่ยแล้วถูกมากเลยนะ
อูตัดหญ้ามันต้องรู้จักตัดด้วยครับคนไม่รู้จักจากตัดนี่มันไม่ได้นะครับลิตรนึงมันหมดแป๊บเดียวนะครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับนะ
โอ้ยมันต้องเข้าใจมันต้องรู้จักตัดบางคนมันแง่แง่ค่อยๆอยู่งั้นเลยเราไม่ได้แล้ว
ของเราต้องยังไงครับ
หนูก็ต้องเร็วครับ
บู
ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวจบ
อืม
คิดว่าเฮลเลอร์ใหญ่ผมเนี่ย ผมหมดแค่ถังเดียวเอง
ไหนไหนครับ
นี่เฮลเลอร์เฮลเลอร์ใหญ่เนี่ย
อ๋อหญ้าเต็มนี้เลยนะ
นู่นถึงหลังคา
ถึงหลังคานะ
ครับ จริง
น้ำมันเท่าไหร่นะ
น้ำมันหนึ่งกระปุกของมันเอง ต่อวัน ยาบนคะนานี่แหละไม่ต้องไปขุดไปตัดในสวนหรอกยันบนคะนานี่แหละ
แล้วตัดยังไงได้เร็วขนาดนั้นครับ
อุ้ยมันต้องทำใบคุมแล้วก็แล้วแต่ใบเขาด้วยบางคนก็ใช้วงเดือนของผมใช้ใบตัดข้าวแล้วเนี่ยมาตัดทิ้ง
อ๋อ
ตัดออกข้างละเจ็ดเซน
ไหนครับคุณนาให้ดูหน่อยได้ไหมทำขายไหม
ไม่ไม่ซื้อ ใบตัดข้าวเราเนี่ยเขามา มันเอาอย่าให้มียักยักนะเอาต้องเอาใบเรียบ
อันนี้คือใบตัดข้าว
ครับแล้วมาตัดออกข้างละหกเจ็ดเซนแล้วแต่เราชอบยาวเท่าไหร่ มันจะใช้ขนาดไหน
อันนี้คือใบตัดข้าวนะ
ครับ
หกเจ็ดเซนตรงไหนครับคุณนา
คือตัวนี้เนาะ